วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรอบๆผมนี่เต็มไปด้วยไร่อ้อยนะครับจะมาพบกับผู้ที่ใช้ โฟร์ทรี นะฮะซองเล็กๆซองนี้ แล้วประสบผลสำเร็จจากการใช้อีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ ดิฉันชฎาพรอินเมฆนะคะ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สี่ ตำบลคุยมะโนง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
อ่าทำอาชีพเกษตรกรนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ห้าปีค่ะ
ห้าปี
ค่ะ
พี่พรปลูกอ้อยสายพันธุ์อะไรครับ
ขอนแก่นค่ะ
พื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมด มีประมาณกี่ไร่ครับ
ปีนี้เหลือ หกสิบ แต่ปีที่แล้ว เก้าสิบเก้า
พื้นที่ทั้งหมดนี่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดใช่ปะ
ไม่ได้ใช้ทั้งหมดค่ะ
เอามาทดลองในแปลง
ก็ ทดลองแปลงหนึ่งแปดไร่
ปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยแปลงเนี้ยพี่ ทำอ้อยแล้วได้ไร่ละกี่ตันนะครับ
มันจะอยู่ สิบห้า สิบหก ตัน
อ๋อสิบห้าถึงสิบหกตันนะครับ
ที่ทำได้ จ้ะ
แล้วก็ให้ปุ๋ยกี่รอบพี่
สองรอบ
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 สองรอบรอบละกี่กระสอบพี่
ก็ไร่ละหนึ่งกระสอบ
ไร่ละกระสอบแปดไร่ก็
แต่สองหนนะ
แปดไร่ก็แปดกระสอบใส่สองครั้งก็สิบหกกระสอบ
สองครั้ง อ่า สิบหกกระสอบ
นั่นคือในอดีตนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามพี่พรก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะฮะ
แต่ปีที่แล้วใช้หนเดียว
ปีที่ผ่านมาใช้หนเดียวนะครับ
หนเดียว
เพราะมีตัวช่วย
ไม่มีตัวช่วย
<laughs> ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ประหยัดปุ๋ยไปแปดลูก
แปดลูก
โอ้โหแม่แค่เอาโฟร์ทรีมาฉีดใส่อ้อยก็ประหยัดปุ๋ยไปแปดลูกแล้วนะครับ
มาใช้อันนี้สี่ซอง
สี่ซองถ้าผมคิดเป็นเงินนะ
อืม
ซองละหกร้อยบาทหกสี่ สองพันกว่าบาทครับ
อ่า
ลงทุนแค่ สองพัน กว่าบาทประหยัดปุ๋ยไปเป็นหมื่นแล้วนะฮะ อันนี้คือความประทับใจสองข้อคือหนึ่งประหยัดปุ๋ยสองมาจ่ายค่าตัวนี้แค่หลักพันนะครับแต่ประหยัดเงินถึงหลักหมื่นฉีดยังไงครับกี่เดือนครั้งหรือเดือนละกี่ครั้งครับ
จ้ะ พี่ฉีดเดือนละครั้ง
ฉีดเดือนละครั้งนะครับถ้าถามผมนี่ถือว่าถือว่าน้อยไปนิดนะถ้าได้สักเดือนละสองครั้งนี่สุดยอดเลยนะครับค่าเฉลี่ยผลผลิตรอบนี้ได้ไร่ละกี่ตันครับ
ได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด
เอาแค่ค่าเฉลี่ยมาก็ปลื้มแล้วครับ ประหยัดปุ๋ยไปแปดกระสอบฉีดโฟร์ทรีแค่สี่ซองจะเคยได้สิบห้าตัน
ค่ะ เพิ่มมาเก้าตัน
เพิ่มมาเป็น ยี่สิบสามจุดเจ็ด ตันประมาณเก้าตันนะครับตันเท่าไหร่ครับปีนี้
ปีนี้ พันสอง พันสอง บางเที่ยวก็กว่าอีก
ล่ะ ยี่สิบสามตันกว่านี้ผมก็
อืม
ต้องบอกว่า ทึ่งแล้วนะครับคนที่ใช้โฟร์ทรี
อืม
ทุกคนส่วนใหญ่นี่เกินยี่สิบตันทั้งนั้นเลยแล้วก็สำคัญคือต้องเบาๆมือกับเรื่องปุ๋ยเคมีด้วยเพราะราคาราคาชั่วโมงนี้มันจับไม่ลงจริงเนาะ
พันกว่า
พันกว่านะครับฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าพี่ใช้
จ้ะ
โฟร์ทรี แล้วเป็นอย่างไรครับ
ดี ได้เงินเพิ่มมาเยอะ ก็ชอบ
ชอบใจเพราะว่าได้เงิน
ชอบใจ ได้เงินเยอะ
เพิ่มมามากขึ้น
ประหยัดปุ๋ยด้วยค่ะ
ประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ย
ใช้ง่าย
ใช้ง่าย
แล้วก็ไม่เหม็นด้วย
ไม่เหม็น แล้วก็
อืม
ปลอดภัยจากสารเคมี
ปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ
จ้ะ
รายได้ดีอย่างนี้
ดี
ทุกปีก็ดีเนาะ
ต่อไปก็คงดีทุกปี
โอ้ย
เพราะจะใช้ทุกปี
ใช้ทุกปีแน่นอน <laughs>
ใช้ทุกปี
อันนี้คำยืนยันของพี่พรนะครับ พันกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ต้องขอขอบคุณพี่พรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ชมครับเราลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ